สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่อง การกั้นน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ท่วมก็จะเหลือประมาณอีกศอกนึงจะขึ้นมาท่วมพอดีครับ ก็หลังจากที่เรากดเข็มวางถุงบิ๊กแบ็กลงแล้วเราก็จะปูหินคลุกขึ้นมาบนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาหกล้อวิ่งขึ้นมาได้นะครับ ก็เมื่อวานน้ำยังไม่ขึ้นขนาดนี้ครับ ช่วงเช้ามาน้ำเกือบท่วมข้ามถนนเลยครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับน้ำ เดี๋ยวจะให้ดูระดับน้ำปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วจะอยู่ประมาณนี้ครับ ขีดแดงนี้นะครับ เหลือไม่เยอะก็ถึงแล้ว นี่ก็เป็นทีมงานนะครับ โคมาโซ ตัวเก่า200รุ่น210รุ่น10ครับ ก็จะมีรุ่นน้อง 138 US ตูดสั้นครับ กับภารกิจกั้นน้ำ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ น้ำขึ้นมาไวมากเลย เมื่อวาน ตรงนู้นแห้งเลยนะครับ แต่2วันนี้มาท่วมยันนี่เลยครับ ก็อยู่กับ Ford New Holland ครับ 8201 ครับ 8210 ครับ โทษทีครับ <laughs> 2เพลาครับ ยางนี่ยางขนาดใหญ่ยังเท่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตข้อมูล ภารกิจกันน้ำนะครับ ก็ ถ้าท่านใดเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากครับ ไม่ค่อยสบายแล้ววันนี้ครับ เสียงจะออกแห้งๆหน่อย โอเค นี่ก็จะเป็น ของกินครับของกินของใช้ครับรถแมคโครครับไม่มีอะไรมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ